สวัสดีค่ะทุกคนครูนู Nureeya เหล็มปานนะคะ คลิปนี้ครูมี สาม เทคนิคนะคะสามวิธีในการปรับขนาดตัวอักษรในเอกสารที่เราทำด้วยโปรแกรม Word ให้มีความน่าอ่านมากขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะปรับเพิ่ม หรือลดขนาดตัวอักษรให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ปรับให้ขนาดใหญ่ขึ้นหรือลดให้ขนาดเล็กลงได้นะคะ ได้ง่ายๆนะคะ ซึ่ง วิธีแรกนะคะนั่นก็คือให้เราใช้งานที่ตัวแถบเครื่องมือของหน้าแรกนะคะ แล้วก็หาตัวกล่องเครื่องมือที่ชื่อว่าฟอนต์นะคะ เขาจะมีเป็นกล่องสำหรับเก็บขนาดตัวอักษรที่เราสามารถนำเอามาใช้ปรับขนาดในตัวเอกสารนะคะ วิธีที่สองนะคะนั่นก็คือการใช้ปุ่ม เพิ่มขนาดหรือลดขนาดนะคะ อันนี้เขาจะเป็นสองปุ่มคู่กันนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน ก็คืออ่าเป็นปุ่มสำหรับกดเพิ่มขนาดแล้วก็ลดขนาดตัวอักษรนั่นเองค่ะ วิธีที่สามนะคะ แถบเครื่องมือแบบ Pop up นะคะ นั่นก็คือเขาจะโชว์เครื่องมือ Pop up ตรงนี้ขึ้นมา ตอนที่หลังจากที่เราเลือกแถบข้อความ เราเลือกข้อความของของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นเครื่องมือ Pop up ขึ้นมาให้เราใช้งาน ตรงนี้เนี่ยเราก็ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเพิ่มลดขนาดตัวอักษรได้ง่ายๆนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ในเอกสารต่างๆเนี่ยเราควรจะใช้ขนาดตัวอักษรเท่าไหร่ ให้มันดูดูดีดูน่าอ่านนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกรายงานหรือเอกสารที่เป็นเอกสารทางการ ท่อนที่เป็นเนื้อหาทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ความขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบหก point นะคะ ก็คือเลือกขนาดฟอนต์ที่ขนาดที่ สิบหก นั่นเองนะคะ หรือบางเอกสารเนี่ยก็ จะใช้วิธีการปรับเพิ่ม เพิ่มขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นอาจจะเป็น สิบแปด หรือ ยี่สิบ คือแล้วแต่งานแล้วแต่เอกสารเลยนะคะ อันนี้ก็เอาไปปรับใช้กันได้เลยตามความต้องการนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ สาม เทคนิคง่ายๆ ในการปรับขนาดตัวอักษรในเอกสารของเราให้ดูดีนะคะ แล้วก็น่าอ่านมากขึ้น ลองนำเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็กดติดตามเพจของครูบน Facebook นะคะ เพจ Nureeya เหล็มปาน รวมถึงในช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ก็สามารถกดติดตามได้เลย แล้วก็ครูก็จะมีคลิปวิดีโอสาระดีๆแบบนี้มาให้คุณติดตามทุกวันค่ะ